โจโจโจ แล้วยัง เอาเงินจ่าย สวัสดีค่ะวันนี้ก็ มาเอาของที่มาทำไว้เมื่อวาน ร้านช่างเจ เจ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  ประโคนชัย อ๋อ มาไฟพี่ด้วนถอดลง จะไปดูว่าของเราเสร็จหรือยังคะ
จะให้ออกแค่หนึ่งนิ้วจะลดไม่เอา ไม่นี่จะเอางี้เลยบอก พี่วุฒิโทรมาบอกไม่ได้เปิดร้านแล้วนี่ก็เพิ่งไปตามเงินมาทำงานเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ตอนแรกว่าปิด กลัวไม่เสร็จก็เลยไปเรียกกันมาเมื่อกี้นี่
มาปิดเพลงเขาอีก <laughs> สวยมาก
ตัวนี้เป็นโควิดแฟงไปตัวนี้ แต่เดียวก็โอก็
เชื่อมแป๊บเดียว
เอ็นแล้วประบังแบบนี้มัน
เครื่องเชื่อมเขาจะปาด จังหมื่น
เออ
แบบใส่สเล่งเอา
ไปดักโอไหม
แพงบ่
โอ้นี่เดียวก็ให้เดียวทำอย่างนี้นะ เราโอนแล้วก็บ้านลำยางคือบ้านลำยาง
ยังไม่เสร็จค่ะ สามรถสองและสองรถสาม อือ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  ตายแล้วสวยมาก
เรียกช่วยหมดเลย เพิ่งมากันเพิ่งเริ่มเลย พุทโธมาตอนแรกว่าไม่ได้เปิดว่าไม่มีใครมา
หายไปไหนหนึ่ง
ไม่ได้โอเคแต่นี่ทำไม่ใส่แค่นี้เอง จะไปข้างนอก
อยู่ในกล่องเลย
ตรงนี้ไปเลย คือซองที่นี่กัน ครึ่งวันเลยครึ่งวัน
ถ้าไม่เห็นไปเอาในลังใหญ่มา
ช่างว่าแล้วไม่ช่าง
ลังใหญ่อะ
สปอนไลท์
ไปด้วยกันช่วยกันไม่ใส่
สวยค่ะ
แล้วมันอยู่คนละฝั่งเนาะรถปิ้งอยู่ฝั่งโน้น
วิจารณ์ได้อย่างเดียวค่ะ คำเดียวเลย
เสียง
ไม่มีเงินทำแบบนี้นะ
เยี่ยม
คำเดียว
เยี่ยมอย่างเดียวเลย
ง่าย
เสียงไหน
อืม
เสียงลม
ๆโหดไหม
มีแต่ลมอย่างเดียว
สตาร์ทยังไม่ติดเลยนี่สามวันแล้วยังไม่ได้สตาร์ทเลย
นู่
บ่มีไฟบ่
นั่นแหละเดี๋ยวให้ไปชาร์จอีกรอบ
ยังไม่ได้ชาร์จแบต
ไม่มีเครื่องชาร์จเลย
ไม่มีแล้วล่างไม่ไหวแล้ว
เจ๊ตีกล้วยไหม ฮะตีกล้วยไหม
ไม่ไม่จะไม่ให้ตี
แกไม่ได้ตีกลวย
เฮ้ยไอไอท่อเดิมมันก็เป็นกล้วยของพี่มันเป็นกล้วย
มันจะดังไหม
ก็เป็นช่วยให้กระดังเลยบน
มันเป็นกล้วยนะกล้วยมาจากของมันแต่มันไม่ได้กล้วยใหญ่หรอกมันเป็นเบาๆ
อ๋อ ลองดูลอง
แต่พี่เอาออกสีเหมือนเดิมมันจะดัง หรือมันจะโล่งไป
โคโคมันเท่าไหร่สามนิ้ว
ท่อมันสาม
ออกซีเลยนะไม่ได้รีด
หืม
ออกซีเลยใช่
ต้องรีดไหม
รีบไหม
ไม่ต้องรีดสามครึ่ง
ต้องต้องรีดแล้วก็มาค่อยออกสี
เยอะไหม
ไม่เป็นอย่างดี
น่าจะประมาณนั้นเลยที่เอามาให้ดูเอาท่อเดิมเลย อยากรู้ว่าเสียงมันจะเปลี่ยนไหม เราเอาเป็นกลวยก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมล่ะ เพราะว่าส่วนมากเขามีแต่เอาแฝด
แปด อี
คือเชื่อมนิดเดียวกดตาเลยครับ เชื่อมยังไงวะเออประมาณ
<laughs> เสร็จแล้วบ่
ไหน
เสร็จแล้ว
อะไร
รถอะ
เหลือแต่เก็บเดินแป๊บเบรกแป๊บไอ้ลมพัก
มาซื้อแป๊บ
ยาก คนเดียวเลย
ไอเบียร์มาช่วยบ่
นี่เบียร์คนเดียวไม่มีเวลา
เกือบแล้ว
ใจนุ
สูงกว่า พี่วุฒินี้ พี่วุฒิเรายืนซ้ำอันนี้พอดี
เจ้าของรถอยู่ระดับบางฝุ่น
บางฝุ่น ของเรากับเรารับนี่แหละ
เราสูงกว่า
คุณสูงเลย
สูงกว่าสูงกว่า
เอ้า แก้วสามอย่างเดียวนี่
ที่สามเลยอันนี้
สาม
จะเอาดังไง
เลด
หืม
จะเอาเสียงดังอะ
จะเอา
ดังไหม
แต่ถ้าใหญ่เกินไม่ดังหรอกถ้าเพิ่งที่สามไปเลย
มันจะดังใช่ไหม
มันรอดูก่อนว่ามัน
ปัดไหมปัดไหม สตาร์ทก็ไม่ติดอีกเนาะ
แต่ผมว่ามันก็ออกนะเพราะว่ามันเป็นปลายฮะ
รอชมเสียง อ่า
รอดูรอดูเองว่าเลย
รอดูค่ะ ต้องรอดู ต้องติดตาม จะวิจารณ์ยังไงวิจารณ์ได้อย่างเดียวไม่มีเงินทำแบบนี้นะ ไม่มี
หรือ ทำไมเชื่อมง่ายวะ
เนี่ยเขาอยากได้แบบนี้ไหม เนี่ย เออ บัดเขาสิว่าอยากได้ลองมึงเขาสิว่าสิล่ะพี่น้อง มาเบิ่งตอน
ลงไหมโบ
แสงมาแล้วค่ะแสงสว่างนำทางมาแล้วนี่
ลงไหม ลงแล้วเนาะ อันนี้ไหม ดันอันนั้นขึ้นนิดหนึ่ง เออ ไป อ๋อเออนั่นแหละ
ช่างกำลังเล็งนะเอาระดับน้ำไหมช่าง <laughs> ต้องจับระดับน้ำเลยได้ดิ
อันนี้ระดับสายตาอย่างเดียว
เออระดับสายตา มันปรับได้เนาะ มาซื้อแป๊บค่ะมาซื้อของเหลือหมดไปสี่พันวันนี้ ใส่คิตตี้ ซื้อแป๊บเบรกแป๊บน้ำมัน ต้องดัดพี่น้องเฮ็ดยาก โอ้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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อีกไม่นานเกินรอค่ะคันนี้ เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว ไม่มีที่ติเลยนะ จะให้ติยังไงติอย่างเดียวค่ะ ไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินทำแบบนี้ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง เชอะเชอะเชอะ เชอะเชอะเชอะ วันอาทิตย์ก็ไม่หยุด
เพิ่งทำเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
โทรเรียกกันไปช่วยเมื่อกี้เนี่ย พรุ่งนี้งานเยอะไงยังไงก็เคลียร์เคลียร์ให้ได้ก่อน
วันจันทร์เนาะ
ครับ
อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นอันนี้บอกเป็นเหล็กบอก
ใส่ร็อกกี้
คอกกี้
มันแตกหมดแล้ว
พลาสติก ใช่ไหม
ครับ
แบบนี้แพงไหมฮึเนาะ
นี่ผมเคยซื้อเท่าไหร่สองพันห้า เออสี่พันห้านู่นนะพร้อมชุดใหญ่มันเลยอะ แต่นี่ไม่รู้เขาสั่งจากไหน นานแล้วแต่ก่อนผมสั่งมาทำบ่อย ทุกวันนี้ให้
อยากเปลี่ยนเหมือนกัน อยากเปลี่ยนตัวนี้
ครับ
ไม่ได้ใส่ข้ออ่อนหรอ
ไม่ได้ใส่แค่ไม่ใส่
เล็งเล็งช่วยกันเล็งเร็วเร็ว
ว่าเดี๋ยวไม่ต้องใส่เชื่อ ครับ ไม่บอกให้แกใส่อยู่ก็ไม่ใส่
น่าจะใส่ไม่แตกไม่งั้นก็แตกเลนนี่ซื้อไม่ได้
เช็ดกล่องเลย ทั้งหนาม
ยางเหลือยางเอาไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูดูงานเราบ้าง ให้ช่างเจลดให้
ไม่อยากฟังนะ
จาก
มีไฟเลย
จาก สี่ลดสาม ลดสาม
ไม่เลย
เอามาต่อตัวนี้ลดมาตัวนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่าง
เออนั่นนี่นี่ จับ
มือโบกเห็นไหมวะ
ผมกลัวไอ้องุ่นมันเลยเนี่ย
นี่
ไอ้เงี้ยไอ้พระโม่งมันก็ทำนี่ไปหลัง
เตะ
โยนตุ้งไอซีของงาน
ได้ที่ถูก
โอ้
จะเจอกันใหม่ค่ะ จะเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ